เอ้ย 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 เอ้ย
วันนี้ใผเป๋นเจ้าภาพก่อ
บุญ บุญเป๋นเจ้าภาพ
ถังดำมาไหนลูก ตี้ข้าง
ถังดำตี้ข้างกระติกน้ำน่ะพี่บุญ
พี่บุญ มาเร็วๆ เจ้าภาพมาเร็วๆ ถ้าบ่าเจ็ดถ้วยอย่างใดก็เป๋นอย่างก็
เชื้อโรคจะเข้า
อ๋อ เชื้อโรคจะเข้า ยายน้องก็บ่ฮู้ ถ้าโตขึ้นจะเป๋นหยัง หึ โอ้ วันนี้เมาแน่เลยอะ
บุญมาให้มันจะกินงอถ้วยบุญไหม
วันนี้เมาแน่เลย
เอากุ้งกันนะ ทำไมล่ะ บ่กิ๋นกุ้งอีก ไส้กรอกเอาก่อ
ก็บอลมากิ๋นกัน
ไส้กรอกปิ้งเนาะ เอาหมูได้บ่
เอามาเอาอะ
กุ้งเอาอ่ะ กุ้งย่างอ่ะ
เอา
เมื่อกี้นะ สด ระวังเด้อ มันขมนะ
ด้ามไม่เขียวอ่ะ หนักมาโอ้
แล้วก็ปอแล้ว
เอามาวันนะ มาโอม ยุงเริ่มมาแล้วเนาะนะ
กิ๋นโชว์เลยเนาะ โชว์ให้หน่อย
อันนี้แก้วไข่
แก้วพี่บุญนะแก กระบุญตื้อไปแต่กี้แล้วลืมเลย
อ้าว อ่ำเลย
แพงไม่กี่พอ โชว์ โชว์
นี่เจ้าทุกคนมากิ๋น
โชว์ไส้กรอก
หมูกระทะกับพี่บุญ
โชว์ไส้กรอกกับมา
หลานบ่าวมาจากตี้ไหนก่อ ฮะ มาจากบ้านไหนก่อ
บอกเลย บ้านหยัง
บ้านเนี่ย
ลำปางหนา
ลำปางหนา โอ้ย อยากกิ๋นข้าว แล้วเอาข้าวใส่หมู กิ๋นกับหมูกระทะก่อ ฮะ โอ้ พอละอาเอิญ อาเอิญมาตานกิ๋นแล้ว
หมุนกีบคนเดียวได้ไหมก่อน เก่งลูก แม่มันโลดไฟแล้ว
มันตัวบอกป่อตัวเนี้ยหนอนรถเดือนมาแล้วเนาะตอนละออนมาแล้วเนาะ
มันหมอแม่ตั้งแต่อีป่อ ฮะ
ก็แยมนั่งรถไป
เอาเลยหนู
พี่นั่นพี่กิ๊ฟไปไหนอ่ะนี่มันกัน
บ้านใครกันเนาะ
พี่กิ๊ฟ
กิบลูก
ขายไปเดียนเท่าไหร่กันดิ
กิฟปี้ตัวน่ะ มันสั่งไว้กันเนาะ
แล้วไม่เก๋วอ่ะ
มันเอาข้าวแดงพวกนี้ออกไป
อ๋อ
ยังค่ะแม่ไปหาแม่
มันสั่งไว้กะ
จ้ะ
มัน
ออกไปแถมอยู่อีแม่อีแม่อีแม่แม่
มี
ก็ขับรถนะ
มี
ลงไปเนี่ยปีแล้วก็เลี้ยวขวา
นี่มีว่าเอาแน่นอนนี่เนาะ
ลงไปเลี้ยวขวาแล้วมันจะที่แม่ที่มีหลักไฟอีกไง
ลงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายนี่ก่อนแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายนี่ก่อน
เดี๋ยว
ก็นึกว่าสั่งไว้
ก็นึกว่าส่องขอ
มาขาย
อุ้ยใหญ่
แล้วตามไปไหนผมเจอคนบ้านนี่อ่ะ
ตีกีบตอนท่านอยู่ไหนอะ
ปีนี้คนมันไม่แปลน
บ้านไหนโอ้โห
อาเอิญ
ครับ
ตีกีบตอนท่านอยู่ไหน
มีหน่อยหาที่เก็บอ่ะ ซองกระลังอยู่ที่น่ะ
น้ำลงไปไหน มีน้ำไหม
นี่ น้อยเร็วแล้ว
ลูกลอยแมงวนนะ
ไปแล้วแมงมุม
ลอยเลยแท้
ตักไหนหม้อที่อีหน่อยดีหน่อยปิวหน่อยมันแตกดีหน่อย
ลอยเลยดิ
มันห่อนดี
โอ้
อ้าว
ปิ้งจนไหม้เลย
มันจะไหม้แล้วลูก
เออจนไม่เลยใจกิน
ลูกมีน้ำจิ้มจากกันของลูกอ่ะ
โอ้ยสุดหล่อเก่งมากๆเลยหลานยายน้องวันนี้
พี่บุญแล้วไม่บุญเอา
อ่ะ
อุตส่าห์มาจากลำปางวันนั้นมาเลี้ยงหมูกระทะยายน้องเนี่ยนะ
ก็อ๋อแม่คอมถ้าจะบอกอะ
ว่าแม่พี่ก็ให้ซื้อแล้ว
บอกว่า เออ เพราะปีนี้มันขายตั้งแต่นี้
ต้องให้เป็นยังไงกินไม่ไปกัน
แข็ง
อันนี้อะไรอ่ะ
แค่
แกงใส่ตูนอ่ะ
หมูอามากิน
แอมมากินกัน
อากลัว
ผมกับใครมากเลย
แกงใส่
แต่กินก็ครบอีกตั้งแต่กับเบิร์นนะ
แกงใส่ตูนนะไง
เออ
อีป้อน่ากินนี่แม่มันก็บอกกินนะ
แกงส้ม
มักปิ้ง
เขาจะเอาหมู
เอาปิ้งมาลูก
เอาให้น้องปะ
ถ้วยอ่ะ
อ่ะให้อ่ะ
คว้าคว้าคว้าแล้วแบกขึ้นเลย
เก็บให้น้องตัว
มักเกลือมักอย่างปิ้งแล้วเขา
มีอันนั้นน่ะ
ขอบคุณครับ
เก็บ กุ้ง
เยี่ยมเออ
เฮน้องชอบกินกุ้งก่อน
โอเมก้าสาม
ครับผม
เยี่ยมปิ้ง
อื
ไส้วาที่เราเรียกกินกับข้าว
มเก่งมากๆเลย
เออ เอิญ ปิ้งไส้อั่วไม่รู้ไหม
มันกินว่ามันจะปิ้งแบบร่วมห้องอ่ะ
แถมกุ้งสองอันเลย
มันเจ็บตรงมันได้กี่อ่ะ
แถมกุ้งสองอันเลย
กินได้ไหมไส้อั่ว
เนี่ย
อ่า
ดูตองอ่ะ
มันเหมือนขนาดมันห้อนซื้อนะแม่ห้องก็กิน
แม่อุ้ย ปิ้งไส้อั่วนี่เหรอ
โอ้ยช่วย <laughs> เหม็นอย่างโม เอ้ย
อ่ะเอิญจะกินกุ้งก่อน
ครับ
เออจะกินกุ้งก่อน
ก็พี่บุญยังมากินแล้ว
โอ้ย
แถมกุ้งสอง
เฮ็ดแน่นอน เออ
มืออะไรยายน้องจะกินพายทุกที งง
งง
ก็ถ่ายทุกทียายน้องถ่ายลูกอะ ถ่ายคนหล่อ เอาอาเอิญเตยบอก
ขัดไก่กินเตอะมันเย็นหมดแล้วนี่
บุญร้องเพลงให้ยายน้องฟังอ่ะ
ร้องเพลงสักเพลงแล้วลูก
พี่บุญแลโรงเรียนแล้วบุญร้องเพลงอะไรก็ต้องบอกสวัสดีครับหนึ่งอ่ะ
ร้องว่างใด ร้องเพลงก่อนเลยเลย
อีป้อมาให้มาหูไว้บอลแม่แน่ละ ถ้าไปส่งโรงเรียนแล้วตึงหลวด
บอลไม่ได้อยู่ไหน
รถอยู่ในห้องครัว
ไม่โลดอยู่หลังบ้าน มาเร็วๆมากินเร็ว
ป้าเอาหนังมาป้าตัว
ได้อย่างนี้
อันนี้มันจะเปื้อนพี่ฝนไว้ตรงนี้ได้ก่อน
ๆถามหมอนนะหมอนจะกินอันนี้นั่นก็ ไส้อั่ว
ปี้ว่าจะปิ้งใช่ไหม
ปิ้งอ่ะไส้อั่ว
ปิ้งนี่กับปิ้งได้
มาปิ้งนี่กัน นี่จะกี่ก็
ตอนนี้ว่าอย่าบักเก๋
กี่ก็ปะ
ให้อ้วนนะ
เดี๋ยวจะบอกมัน
โอ้ยแก้วเอิญมามีอ่ะใครจะเติมเพื่อนะ
เอาจะเอาหน้ามาอย่าง
น้ำแดงครับเหมือนพี่ฝนเลย น้ำจิ้มนะอันนี้หมอกนะหมูลองไหม มอนห้อนไม่ได้หมอก
อร่อยสุดยอด เกือบน้ำหาเอิญเก่งมากๆเลยบ่าวน้อยลำปาง น้ำขวดเป็นของใครถ้าไม่ใช่จะโยนทิ้งไอ้มันก่อน
ขอบคุณครับ
น้ำที่กินมาขึ้นเลย
เงินจะกินน้ำ
ลูกวันลูกลาโรงเรียนกี่วัน
สาม
3 วันครับ
ครับ
ร้องเพลงให้ยายน้องฟังก่อนเดี๋ยวก็จะ
เพราะว่าอยากมาลาโรงเรียนเนี่ยจะ
อะไรอย่างคะ
มาเลี้ยงหมูกระทะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่แม่แล้วไงเจ็บมาเรียนหมูกระทะเห็นว่าเจ็บอี
ถ้าจะลำเลยก็เราเอิญอ่ะลองปิ้งไหม
เดี๋ยวเราไป
เพราะว่าลาโรงเรียนจะมาเลี้ยงหมูกระทะแม่รถ
โอ้ใช่ลาโรงเรียน
อ๋อปิ้งเนี่ยที่มันเป็นมอน
ขอบคุณครับ
มันมีมอนแต่
โอ้ยโอ้ย
แบบเฮ้
กีบให้ยายน้อง
ย
ปิ้งคือมอน มันยังมาสุกนะครับระวังน้ำมันสะเด็นใส่ลูก
อันนี้ของหมอนกะครับเนี่ย
มันชุก
นะ
นี่มันชุกก็
ปิ้งได้ แต่ระวังน้ำมัน
เอาจะผากสวัสดีครับก่อนยายน้องจะจบคลิปละ
จะที่จบคลิปอ่ะสวัสดีครับลูก
ลูกบ่าว คนเก่งคนเก่งอ่ะเอิญเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลย
ขนาดเลย
สวัสดีครับแล้วนี่จบคลิปแล้ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ระวังน้ำมันสะเด็นใส่ลูกเด้อ
ๆลูก พอนี่ก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อนคุณครูก็เปิดพอนะคุณครูลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บายบายเลัย
บ บ๊ายบายก่อนเร็วๆ
บายบายเลย
พูกับพ่อแล้วพูตัวนะ
พอแล้วให้แม่รถห่วงกุ้งอ่ะให้มันกินมาเสี่ยงแล้วมันเน่าเกิน
เจ้าคลิปนี้จบตัวอี้ก่อนนะเจ้า
ก็บุญกับแม่ให้แม่รถแล้วบุญเลี้ยงแบบเอ๊ะ เอาใส่